ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิ์ภาคหยาบทั้งหมดทัสิน้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรมในทุกๆเขตแดนเราสัมภเวสีทั้งหลายนะเราจิตยานตกค้างในพื้นที่ต่างๆทั้งหมดทั้งสิน้นนะที่ตายลงในภยัยวิบัติก็ตามในสงครามก็ตามนะในทุกพิกภัยทั้งหลายก็ตามนะการเข็นฆ่ามหัามหารกันทั้งหลาย นแล้วก็การหมกพุ่นมัวเมาอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธังสรานังคจฉามิธรรมังสรานังคจฉามิสังขังสรานังคจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรานังคจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรานังคจฉามิทุติยัมปิสังขังสรานังคจฉามิตติยัมปิพุทธังสรานังคจฉามิ ตติยัมปิธรรมังสลา,านังคัจฉามิตติยัมปิสังขังสลา,านังคัจฉามิมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายมูเหล่าสัพพสัตว์ทั้งหลายมูเหล่าแห่งเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายตลอดจนถึงบริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลายทั้งในภาคหยาบก็ตาม ภาคทิพย์ก็ตามในทุกๆภาคส่วนในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรขอน้อมถวายซึ่งมหาสังฆทานจระตูปัจจัยทยทานทั้งหลายคีฬานเภสั์ทั้งหลายทิวาสนาบรารมีทั้งหลายบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นปัจจัยทั้งหลาย ที่ใช้ในการโปรสภัสสัตว์ขอน้อมถวายแด่คุณพระรัตนไตรัยแด่องคุณพุทธะมหาพุทธะพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธะพระมหาปัจเจกพุทธะพระอรหันต์พระมหาอรหันต์อริยเจ้าอริยสง์ อริยบุคคลทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลายทุกทุกภาคส่วนหน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหมดทั้งสิ้นจะกี่ยุกี่สมัยก็ตามกี่พุทธันดรก็ตามข้าพเจ้าขอน้อมถวายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งในภาคหยาบและภาคทิพทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับในมหาสังฆทานแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนักการบัดนี้ด้วยเถิดและด้วยพาะไตจีวรทั้งหลายเหล่านี้ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลายทรงเป็นประธานในการสละออกบวชแห่งมูเหล่าข้าพเจ้าและบริวารทั้งหลายจิตยานทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรนนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายและบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิท,มมทุกชีวิตจิตวิญญาณซพึญญ่งมีส่วนในการถวายมหาสังฆทานของหมู่เหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้และในทุกๆครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต,ต,ต,ดตหรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเธอ โส,โสโสโสขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเนปมะทานกรรมในใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยหยาบคายหยาบกระด้างปฏิเสธปฏิคะดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนเคยทำร้ายทำลา,ายย่ำม,มีบีทา ต่อพระศาสนาต่อองค์มหาบาร,รมีต่อองค์คุณเบื้องสูงต่อผู้โปรดสัตว์หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลายเคยดื้อรันดื้อดึงด้วยทิฏฐิมานะต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบาร,รมีทั้งหลายอย่างสุดโต่งอย่างหัวชนฝา หลงเอาแต่โลกเยวิสัยเอาแต่ทิฏฐิความเชื่อความเห็นความหมายของตนเป็นประมาณในการใช้ชีวิตไปตามกรรมกรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลายผิดต่อพระศาสนาผิดต่อพระศาสนมทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมที่เคยนำพาผู้อื่นให้หลงวกวน อยู่ในความมืดมนแห่งสังสารวัตทั้งหลายในความหยาบกระด้างแห่งพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลายการมที่เคยโกหกหลอกลวงช่อชนคดโกงใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเบียดเบียนทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหารผู้อื่นการกระทำด้วยกาย ว่าจาใจด้วยอาวุธด้วยคุณใสมนดำด้วยเดรฉานวิชาหรือศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลายกรรมที่เคยยินดีพอใจลุ่มหลงมัวเมามเคยใช้อำนาจวาสนาบารมีในการส่งเสริมการกระตุน้นการค้าขายให้บริการเคยชักชวนเคยบีบบังคับ เคยเอื้ออํานวยผู้อื่นหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องหลงตอกยำบกวนหมกมุ่นในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในการราคาทั้งหลายในโลเกียสุขโลเกียวิสัยทั้งหลายในอารมณ์กรรมทั้งหลายในจริตราคะทั้งหลาย ในกามมนุษยทั้งหลายในผัษาษาสายอัตนะทั้งหลาย <plays a> <language> ในความเห็นความหมายทั้งหลายในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมรม์ทั้งหลายการที่เคยหลงยินดีพอใจหลงยึดติดหลงมัวเมาในวัตถุสิ่งของทั้งหลายในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายความหลงไหล ในความสวยงามแห่งรูปกายของตนของบุคคลอื่นในคตินิยมในค่านิยมในอุดมการทั้งหลายในสุรายาเมาของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลายอบายมุกทั้งหลายการพนันขันต่อทั้งหลายในความสุขสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย ในความแปลกใหม่ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในความสุขความสบายทั้งหลายในวัตถุธาตุในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตในอารมณ์จมแช่แห่งความรู้สึกทั้งหลายความหลงไหลมัวเมาในการเสพสังวาส เสมเมทุนทั้งหลายกรรมที่เคยเกี่ยวพันในเรื่องชู้สาวรักสามเศร้าทั้งหลายการล่วงล้ำก้ำเกินการข่มขืนขืนใจการผิดลูกผิดเมียของบุคคลอื่นทั้งหลายกรรมที่เคยแอบอ้างองคุณในการหาอยู่หากินการค้าขายรูปเหรียญองคุณ เพื่อผลประโยชน์แห่งตน,แ,งตนและพวกพ้องก,องกรรมที่เคยแอบเบียบดบังช่อชนคดโกงๆๆวัดวาศาสนาทั้งหลายการรมที่เคยใช้กำลัง,ใช,ลงใช้อิทธิพลแห่งตนใน,ในการข่มขู่บังคับขืนใจผู้อื่นในการหายอยู่หากินในการหลอก,ก,กลวงผู้อื่น,ใน,นในการคัก ในการค้าขายยาเสพติดการค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลายการค้าประเวณีการใช้แรงงานผู้อื่นอย่างไม่เหมาะไม่ควรการใช้รูปแบบหน้าที่ของตนในการเบียดเบียนในการหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบต่อพระศาสนาต่อพระศารนมหรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลายไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีกรรที่เคยหลงจมหลงตอกย้ำในอารมณ์กรรมซ้ำๆในความโศกเศร้าเสียใจความห่วงหวงอะไรอวรนความยึดติดความห่วงแหนเยื่อญยและความประทับใจทั้งหลาย ทั้งที่ดีหรือไม่ก็ดีทั้งที่ดีหรือไม่ดีก็ตามที่มีต่อสรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลายต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใจก็ตามต่อปรากฏการต่อสถานการณ์ต่อความรู้สึกนคิดอารมณ์ทั้งหลายต่อพฤติกรรมการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายความผูกใจเจ็บ ความพยาบาทอาฆาตแค้นการจองเวรจองกรรมคำสาปแช่งที่มีต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่งหรือที่มีต่อองค์มหาบารมีผู้โปรสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่นำพาให้ตกค้างกลายเป็นสัมภเวสีหรือตกล่วงลงสู่อเยภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยกระทำต่อพ่อแม่บุพการีในการเบียดเบียนการตั้งเอาการด่าทอการพร่ำบ่นกลด่าการสาบแช่งการขู่อาฆาตมาตร้ายการทรมานเข็นฆ่าประหัประหารทั้งหลายกรรมที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการทำแท้ง ขัดขวางการเกิดของผู้เมียที่วาสนาบารมีทั้งหลายการมที่กระทำต่อพระสงฆ์นักบวชต่อองค์มหาบารมีต่อวัดวาศาสนาทั้งหลายกรรมทั้งหลายทั้งปวงอกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีจะกระทำด้วยตนเองก็ดี หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดีทั้งทางตรงและทางอ้อมในทุกกรณีกรรมในทุกลักษณะกรรมที่เคยทำให้ตนเองและผู้อื่นทั้งหลายต้องหลงมัวเมาในกามคุณกามรม,รมความติดเนื้อต้องใจในอำนาจบาดใหญ่ในโลกยียสุขทั้งหลายในวัตถุธาต ในรูปธรรมนามธรรมจนไกลห่างจากพระศาสนาไกลห่างจากพระศธรรมยังความมืดมนแก่สังสารวัตแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอองค์มหาบารมีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษและเอาโหสิกรรม ให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นโอโหสิกรรมนับตั้งแต่การ,การบัดนี้เป็นต้นไปาหากเกิดในพพหนึ่งชาติใดก็ตามก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมาในสิ่งต่างๆทั้งหลายดังที่กล<ห>่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระศธรรมอย่างสมุดเฉดเด็ดขาดไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใดและข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาบประกาศถอนความหลงตั้งเอาความหลงยึดติดคตินิยมค่านิยม ความหลงพึงพอใจในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในภัสายัตนะทั้งหลายในรูปลสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายในความอยากความกระหายทั้งหลายในโลเกียสุขโลเกียวิสัยทั้งหลายในการาคะในอารมณ์กรรม ในการมนุษย์ใในจริตราคะทั้งหลายในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายในความติดเนื้อต้องใจในการมคุณหรือการมารมณ์ทั้งหลายความหงห่วงความโหยหาอะไรอาวรนความยึดติดความหวงแหนความเสียดายที่มีต่อสรพสิ่งสัพธาสรพธรรม ต่อรูปธรรมนามธรรมต่อสถานการณ์ต่อปรากฏการ์ทั้งหลายขอประกาศสลัประกาศถอนความพึงพอใจความคลั่งไคล้ไหลหลงในรูปลักษณ์แห่งตนในบุคคลอื่นทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลายในวัตถุสิ่งของในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ในสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายความละโมบในทรัพย์สมบัติความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลายความสุขสบายความสุขสนานเพลิดเพลินทั้งหลายมูร่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอชดใช้นี่เวณนี่กรรมทั้งหลายด้วยทิวาสนาบารมีที่มีต่อพระศาสรม ที่มีต่องค์มหาบาร,รมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยความขี้คลายสว่างสวยัยในพระธารรมด้วยการบวชการสละดก,ก,ลกลด้วยการเกื้อกูลต่อศาสนาและสิ่งดีงามทั้งหลายที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติาาตและขอชดเชยช,ชดใช้ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดนถึงการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายและสรรพสว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกานนานเธอโอ,นนอโหสีโอโหสีโอโหสีโซโหยัดน้ำหน่อยอให้ทุกชีวิติมยาทุกโมเราชั้นภูมิเราเนาะแล้วก็ภูมิอบายภูมิสีทั้งหลายตามออน,นันสินเหล่าสัมภเวสีทั้งหลายพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาล,กลเธอ